ช่องเศรษฐีเนาะ
ครับ สวัสดีครับช่างเต้ากับดอลลาร์ครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับ
ผม
ครับ
สวัสดีครับ
อ่ามา
พอกันอีกคลิปนะครับ
ติดตามช่อง น้องไม้เนาะนรินทร์ตามฝัน
ครับ
ครับ
เพิ่นก็
ครับผม
ผม
ตั้งชื่อใหม่มาก
ครับ มื้อนี้นะครับอ่าช่างเต้าเพิ่นก็จะมีตัวเลขแนวทางสูตรคำนวณ
เฮ็ดไว้แต่ต่องวดแล้วเฮ็ดเฮ็ดไว้แต่ต่องวดแล้วแต่ว่าพันได้พันได้บอก
มาฝากเอฟซี ครับผม บ่ อ๋อ
เฮาก็เฮ็ดถิ่มไว้เลยนะ
ครับผมยังท่านได้นำเสนอแม่นบ่ครับ
ก็นี่ ยังทันได้นำเสนอเลย
ครับผม
นี่คือสถิติเก่างวดว่าหั่น
ครับผมโอ้นี่บ่สถิติเก่า
เออให้ให้ให้เบิ่งก่อน คือเด่นเด่นให้ศูนย์เจ็ดเม็ดเดียวแต่ว่า
อ๋อนะครับผม
เน้นไปทางล่างนะก็เลยขึ้นบน
ครับผม อ๋อ นี่ครับ เพิ่นเด่นให้ ศูนย์เจ็ด ที่วงกลมให้นี่บ่ครับผม
นี่วงกลมเม็ดเดียวได้ตอนตอนสรุปน่ะ
อืม
สรุปโค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซี นะ
ครับ
บอก เอฟ ซี ว่ามักตัวนี้แห้งมาสั่นทะเลนเรียนตัวนี้เลยนะ
ครับ อันนี้บนเป็นบนล่างเป็นล่างบ่ครับ ที่คำนวณไว้นี่
อันนี้อันนี้คำนวณเป็นบนบนเป็นบนล่ะ
ครับผม แต่ว่ามันไปขึ้นบนเนาะ
อ่ามันขึ้นบนครับ
เอานะครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งมาชมมาฟังกันแล้วกันนะครับ
เพราะว่า มันเป็นเข่าตัวเด่นเนาะ
ครับผม เข้าตัวเด่นแต่ว่าล่างไปขึ้นบนนะครับ เพิ่นก็ยังเลยอยากเอามานำเสนอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับผมลองเอาไปพิจารณาเบิ่งกันแล้วกันพี่น้อง
อืม
นะครับผม
อ่าเดี๋ยวเข้ามาเมืองสูตรงวดงวดนี้งวดวันที่สิบหกนี่เนาะ
นะ ครับผม งวดวันที่ สิบหก ครับผม คำนวณไว้แล้วบ่ครับผม
คำนวณไว้แล้วครับคำนวณไว้แต่ต่องวดแล้ว
อ๋อ
จะหางพันในนำเสนอ
ครับ
ส่วนมากจะไปนำเสนอโค้งสุดท้ายเลยจบเลยเทียเดียว
ครับผม เดี๋ยวถามจังหน่อยนะครับผม ไอ้คำนวณตัวเลขโดนไปครับ
ก็หลายงวดแล้วเด้
หลายงวดแล้วบ่
ตะกี้เล่นตะกี้คำนวณเขามันก็เต็มเต็มกับเขาสี่งวดแต่เลขวิ่งมายี่สิบงวดนี่บ่หลุดเลยเลขวิ่ง
อ๋อ ปาด
บัดนี้มาหลุดงวดงวดหนึ่งก็เลยเศร้าเศร้าเฮ็ดก่อนบัดนี้ก็เลยมาเริ่มใหม่
อ๋อ ครับหลุดงวดเดียวหยุดเลยแม่นบ่โอ้โหนะครับ
มาเริ่มใหม่ หยุดเลย บัดนี้ก็มาเอาสูตรใหม่มาเฮ็ดบัดนี้
ครับ
ก็ถือว่าเข้ามาคือกันเขาคือกัน
เขามาหลายงวดไปครับสูตรใหม่นี่
ก็สูตรใหม่ได้สี่งวด
อ๋อ
งวดนี้งวดนี้คือเน้นให้คือเขาเลยเต็มๆเลย
ครับผม เขาตัวเด่นพร้อม
เขา
เขาเขาตัวเท่าเด่นพร้อมนะ
งวดนี้ ครับผม
ตัวตัววงกลม
อ๋อ ตัว
ศูนย์
ตัว
วงกลมที่ครับ
เจ็ดเห็นนะครับ
อืมศูนย์เจ็ดเพราะว่าบอกเอฟ
ผม ครับ
ซี อยู่ตั้งช่องกันนรินทร์เนาะกับช่องสร้างเต่าเพราะว่า
ครับ
ครับ
ปล่อยไปสองช่องมันเป็นช่องน้อยเนาะ
ครับ
ครับผม
ครับบางที่กับพันได้เห็น
ครับ
ก็เลยอยากนำเสนอทางช่องใหญ่แน่เนาะ
ครับผม เอานะครับผมมาติดตามทางช่องดอลล่า
เอาเอามา
channel ช่างเต้านำโชค
อืม
นรินทร์ตามฝัน channel นะครับพี่น้อง เอามาเบิ่งไปน้ำกันเลยวันนี้นะครับตัวเลขในงวดนี้
คือตัวเลขก็เป็นแนวทางเนาะผิดถูกกับว่ากันเด้อ
ครับผม
เอฟซี
ครับ <laughs> ตัวเลขนะครับ ทุกหม่องทุกบอลนะครับเอามานำเสนอให้
อืม
เอฟ ซี เป็นเพียงแนวทางพี่น้องนะครับ เพิ่นกับบ่ฮู้ว่าเลขจะออกตัวใดนะครับผม
ที่สิบหก
บ่มีผู้ใดฮู้เนาะพี่น้องนะนะครับ
ทับสี่เนาะ
งวดวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ ช่างเต้า สูตรคำนวณของช่างเต้าเองเลยนะครับพี่น้อง
บนเนาะ
นะครับ
ตัดเด่นไปเลยแต่ว่ามันสิเด่นบนล่างเด้ตัวนี้
บ่ครับ
เด่นบนล่างเฮ็ดเด่นบนล่างไปเลย
ครับ
บนล่าง
เด่นบนล่างไปเลยเป็นบ่ครับ
แปดเจ็ด
ครับ อันนี้เป็นเลขติดเป็นบ่ครับตอนนี้
ตัวเด่นเลยถ้าถ้าวิ่งก็วิ่งได้เลย
ตัวเด่น อ๋อวิ่งแปดวิ่งเจ็ดนะครับ
สองตัวนี้ บนล่าง
ครับ
คือเด่นสองตัวเลย
ครับ
ครับว่าวิ่งตัวได้เป็นเงินแน่นอน
ครับ อืม
เดี๋ยวจะจับ
แต่ขันเฮ้าบ่มักเฮ้าตัดออกได้
จับคู่ไปเลย ตัดออกได้
ครับผม
ถ้ามีตัวมากก็จับใส่ได้
ครับผม อ๋อนะครับ จับคู่บ่ครับวันนี้
วันนี้จับคู่เอาชุดสองตัวก็เนาะ
ครับผม
มี
จับคู่
แปดศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
แปดสองแปดหก
สี่คู่บ่ครับแปดเนี่ย
สี่คู่นี่ก็จะมีสองเนาะ
ครับ
เจ็ดสี่เจ็ดห้า
ไอ้เจ็ดกับแปดนี่คือหลักหน่วยบ่คือกันครับ
บ่อันมันตัวคือคือว่าตัวนี้เล่นตัววิ่งเด่นแต่ว่าอันตัวนี้เราเอามาแบบว่าสิบนล่างนะแต่ว่าเพื่อเพื่อมันสิไปบนล่างก็เลยเอาสูตรเต็มให้ก่อน
ครับ ครับผม ครับผม ครับชุดเต็มบนล่างบ่ครับนี่
อืม เออสูตรเต็มบนล่าง
บ่ได้มีแยกบนแยกล่าง
ท่านได้แยกเดี๋ยวสิใกล้มือ
ครับ
โค้งสุดท้ายสิสิเออสิฟันแยกเลยว่าสิบนล่าง
ฟันอีก ครับผม อ๋อนะครับผม
คืออย่างงวดว่าหันตอนแรกก็ปล่อยไปบนล่างก่อนบัดนี้
ครับผม
พ่องวดพ่อเลขสิออกเอามาฟันเลยว่าศูนย์เจ็ดเม็ดเดียวเลย
ครับผม อ๋อ นะครับพี่น้อง
เดี๋ยว
แปดนี่น่าจะมากับศูนย์กับหนึ่งกับสองกับหกแม่นบ่ครับเจ็ดนี่เนี่ยน่าจะมากับสองกับสี่กับห้ากับหก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจับสามชุดให้สามตัวให้
อืม ครับผม ชุดสามตัวก็มีบ่ครับ
มีอยู่สามชุด
อ๋อ นะครับผม
มีอยู่สามชุดถ้ามักนำก็ยังค่อยเอาเนาะ
ครับผม เอาไปเป็นแนวทางนะครับผมพี่น้อง
สามชุดก็จะมีห้า
ห้าแปดหนึ่ง
หนึ่ง
นะครับ
ห้า
ห้าเจ็ดสี่นะครับ
ตัวหนึ่ง
แล้วก็ห้าแปดศูนย์สามชุดแม่นบอกครับชุดสามตัวนี่
สามชุด ชุดสามตัว
มันเคยเข่าสามตัวจะเชื่อป่ะครับถามหน่อย
เคยเขาโตด
อ๋อ
งวดสี่อย่างสี่
หนึ่งเจ็ด
สี่เออสี่หนึ่งเจ็ด
อ๋อสี่หนึ่งเจ็ดมันเข่าโตดตอนนั้นให้หนึ่งเจ็ดสี่แม่นบอก
ให้สี่เจ็ดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่งบอก
เออมันมันออกสี่หนึ่งเจ็ดบ่
ครับผมแมนครับผมเอานะครับพี่น้องแคปหน้าจอเลยนะครับผมตัวเลขแนวทางของช่างเต้านำโชคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางนะครับเพราะว่าจะเป็นดอลลาร์ channel ช่างเต้านำโชคนะครับอ่านรินทร์
นั่นดิ ตามฝัน
ตามฝัน channel นะครับผมเข้าไปติดตามรับชมได้ทุกช่องทางนะครับทีมงานเดียวกันทั้งหมดนะครับการติดตามช่องหนึ่งบ่ได้นะครับการติดตามอีกช่องหนึ่งเด้อพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็มีตัวเลขแนวทางของช่างเต้ามาฝาก
เดี๋ยวเอาเลขวิ่งให้หาหามีสายวิ่งจากนั่นเนาะ
ครับผม ครับผม
เอาสายวิ่ง
วิ่งวิ่งเม็ดเดียวไปเลยเนาะ
วิ่งเม็ดเดียวป่ะครับ
วิ่งเม็ดเดียว
ห้ามบอกได้ว่าแปด
แปดเม็ดเดียว
โอ้ นะครับ
<laughs> วิ่งแปด
วิ่งแปดเม็ดเดียว
<laughs> วิ่งแปดนะครับผมสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับพี่น้อง
แปดบนล่างไปเลย
ครับช่างเต้าเน้นให้ที่แปดนะครับแล้วคันเลขเขานี่สิไปตามต่อสายเกิดช่างเต้าไปเฮ็ดงานนะครับ
ก็อยู่เฮือนคือเก่าล่ะครับ
ครับสิบ่ได้โทรไปเอาบ่
บ่ได้ <laughs> มาโทษครับเขามาหาได้เลยครับ
ครับได้ยินข่าวว่าสิไปเฮ็ดงานประจำพร้อมนะครับอาจจะไปเป็นเดือน
ก็ก็มี มีงานแต่ว่าตอนนี้ยังพันในพันในลงได้
อ๋อครับผม
เพองานปูนเขาพันได้แล้วเนาะ
ครับผม
ต้องรองานปูน
ครับผมเอานะครับผม
เห็นบ่ล่ะเจ้า
หันเลขเขาเฮากับมาตามกันต่อมาชมกันใหม่พี่น้องนะครับ
เขาบ่เขาก็
งวดนี้
บ่อย่าว่ากันเด้อ
ครับ
เฮานำเสนอให้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ
ครับผมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเอาแคปหน้าจอเลยนะครับพี่น้องตัวเลขแนวทางของช่างเต้านำโชคนะครับผมสามารถติดตามได้ทั้งช่องของช่างเต้าพร้อมช่องของนรินทร์ตามฝัน channel พร้อมดอลลาร์ channel พร้อมพี่น้องนะครับปล่อยชุดเต็มมาบนล่างนะครับแปดกับเจ็ดเป็นเลขติดเลขวิ่งนะครับผมแล้วก็จับคู่ให้แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหก เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกนะครับแล้วก็ชุดสามโตพี่น้องห้าแปดหนึ่ง ห้าเจ็ดสี่ ห้าแปดศูนย์สำหรับผู้ใดอยากวิ่งตัวเดียวนะครับผมวิ่งที่แปดเท่านั้นนะครับตามที่ช่างเต่าเพิ่นได้บอกให้ฟังนะพี่น้องเนาะนะครับพิจารณาเป็นแนวทางนะครับผมเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจพี่น้องมากกว่ามากก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันคู่ผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมแล้วพบแล้วพอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ปิดแล้วนี่ปิด
มา วันนี้นรินทร์ตามฝันจิ มาบอกท่านผู้ชมให้ไหมนะครับหรือมา
แต่เป็นตะเขาอยู่เดะ
เบิ่งไม้นะครับผมเมื่อกี้ก็ช่องดอลลาร์
แปดนี่เป็นตา นั่นเพราะว่า
channel แล้วครับ
ถอดมาก็ แต่ว่าแปด
ดอลลาร์ channel ก็จบไปแล้วนะบอกท่านผู้ชมไปเรียบร้อยแล้วครับผม
ถ้า ถ้ามาเจ็ดนี่สิเป็นเจ็ดห้า
อันนี้ช่องนรินทร์ตามฝันครับ
คิดว่าเดะ ถ้ามาเจ็ดนี่สิเป็นเจ็ดห้า
มาให้ท่านผู้ชมเบิ่งไม้นะครับผม เลขช่างเต้านะครับวันที่สิบหกเมษายน
เจ็ดดับไปล่างเด้
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ดับไปล่าง
บนล่างนะครับ
บนอย่างเดียวเด้
ก็ให้มาติดแปดกับติดเจ็ดนะครับผม
อืม
ก็ให้แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหกครับผม เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกครับผม
เดี๋ยวเรามา
แล้วก็สามโตนะครับ
สรุปโค้งสุดท้าย
ช่างเต้านำโชคมันก็ ให้มาเป็นแนวทางนะครับสามโตตรงๆก็
เพราะว่า เพราะว่ามือใกล้สิออกข้อยจะฝัน
ให้ห้า
ฝันแล้วมันมาเข้า
แปดหนึ่ง ห้าเจ็ดสี่
เข้ากับตัวเลขที่ นะ
ห้าแปดศูนย์ครับผม
งวดนั้นฝันเห็นเจ็ดตัวเดียว
แล้วก็เน้นๆให้เลขวิ่งนะครับล่างบน
มันออกตัวเดียวเลย บัดนี้ก็มาเข้าเลขสูตรเจ้าของบัดนี้
ถ้าท่านผู้ชมหรือเอฟซีสนใจ ในตัวนี้มักตัวนี้ก็หาจับจองหาวิ่งได้ครับผมให้วิ่งแปดนะครับผม
วงกลมเลย บอกเอฟ ซีผมว่าตัวนี้ตัวเดียว มักแรงว่าซั้น ซื้อได้นี่รวยโลดว่าซั้น
นรินทร์ตามฝันก็
ตอนนั้นอยู่ในคลิปข้อย
บอกให้ เอฟซี
ลงช่องเลย
ทางช่องนรินทร์ตามฝันแคปหน้าจอไว้
เข้าแต่ว่าก็มีสองคลิปคลิป
ถ้าชอบก็แคปไว้หาจับจองนะครับ
คลิปแรกแล้วก็คลิปสรุป
ถ้าบ่ชอบก็
เอาแต่เลขเจ้าของลงบ่บ่ได้รีวิว
ผ่านไปก่อนนะครับผม เพื่อคลิปหน้าจะมีตัวเลขตัวดีๆให้ท่านผู้ชมรับชมรับฟังคือเก่าครับผม สำหรับคลิปนี้นรินทร์ตามฝันก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ